สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อทวดพิมพ์หลังเตารีดใหญ่ เนื้อระฆังหล่อดินไทย รุ่นพิเศษที่ระลึกในงานทอดกฐินวัดช้างให้นะครับปี 2541 สร้างจำนวน 999 องค์นะครับผม นี่ก็เป็นพระรุ่นพิเศษของทางวัดช้างให้นะครับ ที่สร้างในปี 41 พระแบบนี้เนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีให้ทำบุญแล้วได้นะครับ เป็นพระจองนะครับ เป็นรุ่นพิเศษ ของทางวัดเลยนะครับ รุ่นนี้จะมีความพิเศษก็คือนะครับเป็นพระพิมพ์ หลัง เตารีดใหญ่นะครับที่ถอดพิมพ์เป็นแม่พิมพ์เดียวกับปี 05 นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองระฆังเก่าของวัดนะครับ อยู่ที่วัดมานานนะครับนำมาหลอมสร้างเป็นพระนะครับ แล้วก็หล่อด้วยกรรมวิธีดินไทย แบบโบราณนะครับแบบเดียวกับปี 05 นะครับ ออกที่ วัดช้างให้โดยตรงนะครับผมออกที่วัดช้างให้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีการปลุกเสกนะครับที่วัดช้างให้โดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับผมอาจารย์นองปลุกเสกเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสก มากมายคับคั่งนะครับผม เนื้อที่สร้างนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด2เนื้อนะครับ คือเนื้อทองระฆัง 999 องค์ แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็คือ เนื้อสัตตโลหะนะครับจะสร้าง799องค์นะครับผม ก็ถือว่าน้อยมากทั้งสองเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองระฆัง องค์นี้เลขสวยนะครับ เป็นพระที่ผม ได้มาใหม่นะครับอันนี้เป็นแบบว่าไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ เป็นพระหน้าใหม่นะครับ รุ่นนี้จะแบบคลาสสิกมากนะครับ นี่กล่องก็หรูหรานะครับ ออกจากวัดก็หลายพันบาทนะครับในปี 41 เมื่อก่อนเงินเนี่ย 3,000 4,000 5,000 เนี่ย ใหญ่นะครับใหญ่มากซื้อของได้เยอะนะครับ นี่องค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพระสวยเลยนะครับ ผมได้เลี่ยมทองสัตตะโลหะไปหนึ่งองค์แล้วนะครับ ผมจะนำมาให้ดู ความแตกต่างนะครับ ถ้าเป็นองค์ซ้ายมือเนี่ยเนื้อสัตตะโลหะเนี่ยนะครับจะเป็นแบบดำๆนะครับ เป็นผิวดำแดงถ้าเป็นเนื้อทองระฆังจะเหลืองๆนะครับ อันนี้799องค์ องค์นี้900เนื้อทองระฆัง999องค์นะครับความต่างด้านหลัง ความต่างของด้านหลังนะครับ มีการรันหมายเลขเหมือนกันมีคำว่า วัดช้างให้เหมือนกันมีโค้ดรูปช้างเหมือนกัน ด้านหลังต่างกันตรงนะครับถ้าเนื้อทองระฆังเนี่ยจะเป็นรูประฆังคว่ำ ถ้าเป็นเนื้อสัตตะโลหะจะเป็นรูปโค้ดตัวนะนะครับ หล่อด้วยกรรมวิธี ด้วยนะครับดินไทยแบบโบราณพระมีความคลาสสิกมากนะครับ เตารีด05เขาก็จะเล่นมีเนื้อเหลืองเนื้อแดงนะครับ อันนี้เขาก็เลยคนสร้างเนี่ย นะครับเขาก็ทำเป็นเนื้อเหลืองเนื้อแดงเช่นกันนะครับ พิมพ์เดียวกับปี05เลยนะครับ แบบเดียวกันเลย ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีต่อโค้ดทอทหารด้วยนะครับ องค์นี้เป็นพระที่สวย มากๆนะครับอีกหนึ่งองค์ บัวเต็มนะครับ เท้านะครับชัดเลย มีดินเกาะอยู่นะครับ พระองค์นี้สวยนะครับจะแต่งน้อย ถ้าพระองค์ที่แบบหล่อเกินนะครับเนื้อเกินเนี่ยก็จะมีรอยแต่งเยอะ องค์นี้หล่อได้สวย เนี่ยมีคราบดิน คราบเบ้าคราบผิวไฟนะครับ นี่ชัดมาก ริ้วจีวรสังคติริ้วจีวรเนี่ยเส้นคอไหปลาร้านะครับ จมูกหน้าตานะครับ ปากเป็นกระจับเลย แบบเดียวกับปี05เลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีแต่งด้วยนะครับตะไบเบอร์ใหญ่ๆแบบปี05เลยนะครับ แล้วก็นี่ฝั่งนี้ นี่นะครับ มีความคลาสสิกนะครับ พระหล่อเป็นช่อจะต้องมีรอยตัดช่อนะครับ แล้วก็แต่งเจีย หน้าตาสวยล่ำมากนะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่เป็นพระสวย สำหรับ เลี่ยมทองนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดหาอยู่เนี่ย นะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าสนใจเลยนะครับ อยู่ในเกรดพระสวยนะครับเกรด A โค้ดระฆังคว่ำมีทอทหารด้านใน มีช้างนะครับแล้วก็วัดช้างให้หมายเลขก็ค่อนข้างที่จะโอเคสวยเลยนะครับ993เดี๋ยวเรามา ส่องดูเนื้อหากันนะครับ คราวนี้ งามมากเริ่มจากหน้าก่อนเลย มีคราบดิน คราบเบ้าคราบผิวไฟนะครับจมูกสวยมาก ปากเป็นกระจับ ในตานะครับ เม็ดตาติดเลยเส้นหน้าผากชัดเจน เนื้อจะเห็นไหมครับว่ามีความเก่ามากเพราะว่าเป็น ทองระฆังเก่าของวัดนะครับ ดูคราบดินคราบเบ้านะครับ ผิวสวยมากนะครับด้านหน้านี่แต่งน้อยมาก มีการต่อโค้ดทอทหารด้านบน ดินเบ้าฝัง ที่แก้มก็มีดินนะครับ เนื้อเป็นแบบ หล่อโบราณนะครับจี๊ดจ๊าดมาก นิ้วเท้าติดชัดนะครับ มือเป็นก้ามปูเลย ปี05เนี่ยเขาเรียกพิมพ์เล็บเหี่ยวนะครับมือแบบเนี้ย ของวัดปราสาทนะครับปี05 06นี่ดูดินเบ้านะครับหล่อได้สวยงามมาก เนื้อจะแบบ มีความเก่าในตัวเลยนะครับเพราะว่าเป็น ระฆังเก่าของวัดนะครับ ด้านข้าง เนื้อระฆังหล่อโบราณ อารมณ์เดียวกับปี 05 เลยนะครับ ผิวพระก็งดงามนะครับ ขออนุญาตพาไปดูเลขก่อน 993 นะครับ เลข 9 เบิ้ล 2 ตัว ถ้าเป็นเลข 99 นี่เป็นเรื่องนะครับ มีโค้ดคำว่า วัดช้างให้ ก็มีโค้ดช้างนะครับ โค้ดระฆังคว่ำแล้วก็ทอทหาร มีดินติดปะปลายนะครับ ด้านหลัง เป็นพระที่สวยหน้าเลี่ยมทองนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับรุ่นกฐินปี 41 นะครับ สร้างจำนวนน้อยมากนะครับ 999 องค์เท่านั้น สัตตะก็ 799 องค์นะครับสำหรับเนื้อทองระฆังนะครับ หมายเลขนะครับ 993 องค์นี้นะครับ ราคาเนี่ยผมจะลงไว้เป็นตัวเลขนะครับ อยู่ในชื่อคลิปนะครับผม จะมีตัวเลขราคาอยู่เลยนะครับ ก็ไปดูตรงนั้นนะครับผม ราคาอยู่ในชื่อคลิปนะครับ สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เนื้อทองระฆัง นี่นะครับ ราคาอยู่ในชื่อคลิปนะครับ <coughs> โทร 098-8541366 เช่นนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปนะครับ รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ